บ่อวินถิ่นของดี ขอนำเสนอทุเรียนบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ทุเรียนของดีบ่อวิน เป็นทุเรียนที่มีรสชาติดี อร่อยหวานกรอบ ปลูกในเนื้อที่จำนวน 3 ไร่ อยู่ในเขตพื้นที่หมู่ที่ 7 ตำบลบ่อวิน เจ้าของสวนคือ นายสำรวย และนางพิกุล พุ่มพระตุล ทุเรียนหมู่ที่ 7 เป็นทุเรียนที่มีคุณภาพดี ตัดสดๆจากสวนทุกลูก เปิดขายช่วงเช้าและช่วงบ่ายของทุกวัน และสามารถไปรับประทานจากต้นในสวนได้เลย รับรองอร่อยทุกต้น เนื้อหวานกรอบทุกลูก และยังได้รับคำชมจากลูกค้าที่ซื้อไปจนกลับมาซื้อใหม่ เรียนเชิญประชาชนผู้ที่สนใจและลูกค้าทุกๆท่าน มารับประทานทุเรียนบ่อวินหมู่ที่ 7 ที่เป็นของดีถิ่นบ่อวิน เบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อ 087 128 4220 นำเสนอโดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยท่านนายกศิลวิทย์ อำไพวงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อวิน ขอขอบคุณค่ะ จัดทำโดยนางสาวอังคณาประสมศรี นักประชาสัมพันธ์ปฏิบัติการ